ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องครับสบายดีพี่ทางสุกทูสุขันสมช่องบาเตชินนี่ก็พาะพ่อจับซั้ไทย,อ,ยอ,อ,ออกมาชวนมันี่ออกมาชวนหมันมาก้นน้ำของของมันในชวนหมันน้ำอ่างมาก็มาตน้นแดดๆนี่พี่น้องเอ้ย มาตอินพ่นกลนยปทางไหนปลาที่นองปาโไปโจนแทะชิคเอาไปเบิ่งก่อทางไหนชิเเอาไปเบิ่งสวนพี่นก่อนน้ำอ่างสวนมันโอ้ยี่หยุบเลยก้นเห็ดอันบ่ระบายน้ำอ่อชั้นต้ยมัน Ừ. bà giờ con lực đấy thằng này bà tôi xin phút con Ôi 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 Tế xả xả môn muốn mất Mất đi nhàng Tế <cười> Tế mặn muốn mất lại hàng nói Thằng bố bán nào là thằng này nằm buồm Ui Mặn phút cả ngắm ngàm đấy phải nói Phút hôm น้ำกัอ้างมื้นเนี้ยนะมันค่อยลงมาค่ะรอบ่มีบ่อนระบายผู้ไทยให้กระแจแม่งน้ำผู้แล้วแล้วอะไรแนวให้น่ะพี่น้องเขากดเนาะเสียบหน่อยกดได้หน่อยเดียวให้พอจะสินมาชวนเต่านี่บุ้งแนะนำอ่างใบใบมันกระยุก nào rồi đấy thua mà còn bắt ngay rồi. theo này là nhục rồi mình khứng mà nằm thua bao Thu. mong nằm một thua mà cái ngay làm bắt như ngay nào mà nằm này nhang không phải bột hên thuần lìp lấy còn là bánh nha. กีดอันตะของให้เป็นว่างจางป้างอยู่บ้าเดนี่ยุกันแล้วโขกก็โชว์โขกทายพี่น้องเบิ่งกอนชุ้งเรได้เพียงคอชอบไทยเลยย่างน้ำคันมันในกระล่มโบเบะบโบเบ็บโบเบบอยู่แนะนำนี่ แบบนี im, silently, ้ห um, ัวเน่าหมดเลยจะชุ่มเลยกับผแห้งอันนี้ไปแห้งน้ำอ้างหู nhả มันขึ้นขวมห nhả หมดเลยมันหลงงามตอนทำมาเสียห nhả โรคิดเลยบานในงามเลยนี่ต่หัวเน่าอะไรแบบนี้น้ำมันอ้างเพิ่นในบริมักนะน้ำอ้างแล้วเป็นายหัวเน่าลำเป็ตาย อยู่เข็มทางมองน้ำน้ำอ่างแล้วหอมบกขึ้นก็แม่นั่นน้ำบดทัวมันนี่ชิได้อยู่หัวนะพี่น้องนี่เรามีน้ำอยู่หัวนะมันเป็นตาขอขนาดขู่ชุงเลยนี่ เป็นให้เนี่ยให้เนี่ยค่ะพรมเฮ็ดชวนใช่โรดน้ำทั่วเอวเลยแล้วก็ยังไม่แล้วค่ะยังชิได้มาไม่อยู่ก้นตะขอนี่้น้ำมันลาหรอกนี่ดิเออหยุบปดมันแถวนั้นเนาะ ได้เหมืออะไรเรดยกหาไปขหมาม่นแม่ยังไครได่มันยังได้ไล่ออกมือหน้าจังหมากปะมือ ไปพุดย่องมันทางใหญ่ทางเลขที่สิบสามออกสะจี่ทางเลขที่สิบสามต่ว่าอันนี้เาทางเหมือบ้านเาทาั้งนี้นดีเด็กฝนตกแล้วก็ประมาณแน้วเปือนรถใหญ่ไปก็ยังขาอะไรออกทอทางใหญ่เลย หอยอยากกินน้ำหม่อนไม่ใช่น้ำหม่อนใ่แดดแดดเป็นน้มือนะหอจะหาห่อบาทแดดจัออกมาเห็นเวียกับใบลายนะพี่นนองแดดอ้ยเมื่อยแดดมันมา่ตกอเ็นแดดนั่นนี่ะ าจะได้ทางเหมือได้เห็นเลยทำไายน้ำอ้อนจ้ะชื่อน้ำอ้อนซีเหมือนดห่อนเอาเ,อาเอานาะเอาเห็ดเอาพลแม่นค่ำแล้วก็พ้นแล้วก็ลงมาแล้วนะแม่นกลางเวนภาวาห่อนเห็ดปวกบ่เห็ดป,ป,ปวกเห็ดละงหอ รลเธอได้ค่ะว่าที่ไปหาเฮ็ดมาคล้ายใ่ไหมเออถือแล้วเนาะมาทางได้เฮ็ดนะน้องคอนเออบ่มื่นเาซื้อนะโลหะิผมเห็นได้ยากินเห็นได้บแรกกัน กินมือเดียวแต่พ่นและวแต่โลห้าซิบผุแล้วัลหอดพี่น่อเขาก็พักชืดอดำพี่นออ้อเลยมันหอดมันได้ยังไงนน่ะ เสียงยังหรอเสียงพุ้นหมดเลยห้าบอกจะชิงกินเลย่ไมมแหหงใชเมืม่อยอ่ะมันเอาเอาไปไปห้าเฮ็ดไปห้าเฮ็ดปะอะไรพูดเลยป้าแค่ลงนาค่ะพูนาโคกพูป,ปะไปบอก ดโรลเซนชามผูปวดดิม oh, oh, ูมืมแย่แท้ๆไคนเห็นเป็นเรือเข้าเอานะเครื่องคู่ว้าโคอาโตโต้มันบ่อะนาณาบ่เต็มขู่เต็มห้าผูบ่เขาบอกมู่ระห่าแท้ๆไร นะเออะุ๊บเ,เจ้านลำพาอุจึงนะแม่นเลยแม่กินน้ำพี่น้องเอ้ยมีแหงมาหน่อยนึงหอนหอนเนาะหอนเอาเอาลาวเฮ็ดออกในนาแร้เนาะบเจ้เอาเป็นหมูเป็นหมูอ่ะจ้ะมองหาซื้อน,น้ำกับคน บ้านเหาเลยพี่้องเ้ยุกลทยบ้านเรานกตาลีอยาเียนาะเทเขาเอาอันออกมายู่ พี่น้อง้มันอกรับน้อเนาะได้ลาพี่น้องไปเด้พี่น้องเอ,อ้ยพอพอกับลินะอย่าลืมกดไลคกดแชร์กดติดตามช่องบา้านใตสินเลยด้ยพี่น้องสบายดี